หวัดดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Air Dominance Thai Force วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกโลกของขีปนาวุธไทย อาวุธยุคใหม่ที่กำลังยกระดับศักยภาพของกองทัพไทยให้เทียบชั้นกับประเทศมหาอำนาจในภูมิภาค หลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้ลงทุนอย่างจริงจังในการปรับปรุงระบบอาวุธ โดยเฉพาะระบบขีปนาวุธที่ถือเป็นหัวใจขององค์การป้องกันประเทศในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ขีปนาวุธไม่ใช่แค่เครื่องมือทำลายล้าง แต่มันคือสัญลักษณ์ของอำนาจทางเทคโนโลยีและการยับยั้งทางยุทธศาสตร์ ประเทศที่มีระบบขีปนาวุธที่มีประสิทธิภาพจะสามารถป้องกันตนเองจากภัยคุกคามภายนอกได้ดีกว่า มีอำนาจต่อรองมากขึ้นและยังช่วยเสริมภาพลักษณ์ของประเทศในระดับภูมิภาคอย่างชัดเจน ประเทศไทยเองก็ไม่ต่างกันการพัฒนาและจัดหาขีปนาวุธในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาได้สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของกองทัพไทยในการยกระดับขีดความสามารถให้ทันสมัยและมีประสิทธิภาพมากขึ้น เริ่มจากระบบขีปนาวุธต่อต้านรถถัง เอฟ จี เอ็ม หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ยาเวลินจากสหรัฐอเมริกาที่กองทัพไทยจัดซื้อเมื่อไม่นานมานี้ยาเวลินเป็นขีปนาวุธนำวิถีอินฟราเรดที่ใช้เทคโนโลยี Fire and Forget หรือยิงแล้วลืมหมายความว่าหลังจากปล่อยขีปนาวุธออกไปแล้ว ตัวขีปนาวุธจะทำการติดตามเป้าหมายด้วยตัวเองทำให้ผู้ยิงสามารถเคลื่อนย้ายหรือหาที่กำบังได้ทันทียาเวลินมีระยะยิงประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร ใช้หัวรบชนิด tandem head ซึ่งสามารถเจาะเกราะรถถังได้ลึกกว่า หกร้อย มิลลิเมตร แม้จะมีเกราะปฏิกิริยาระเบิดติดอยู่ก็ตาม ราคาต่อหนึ่งชุดพร้อมอุปกรณ์อยู่ที่ประมาณ สองแสนสี่หมื่นหกพัน ดอลลาร์สหรัฐหรือราว เก้า ล้านบาทต่อชุดถือว่าค่อนข้างสูงแต่ก็คุ้มค่ากับประสิทธิภาพและความแม่นยำที่ไม่มีอาวุธต่อต้านรถถังรุ่นใดเทียบได้ การมียาเวลินในกองทัพไทยช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันพื้นที่สำคัญ โดยเฉพาะในเขตชายแดนและแนวป้องกันยุทธศาสตร์ การใช้งานจริงในสนามรบของประเทศต่างๆ เช่นยูเครนก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ายาเวลินสามารถสร้างความเสียหายต่อกองกำลังรถถังของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต่อมาคือระบบขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่ติดตั้งในเครื่องบินขับไล่ของไทยอย่าง เอฟ สิบหก และกริเพนซึ่งเป็นหัวใจของพลังทางอากาศไทยขีปนาวุธหลักที่ใช้งานอยู่คือ พี วาย ที เอช โอ เอ็น สี่ และ Derby จากอิสราเอล ขีปนาวุธไพทอนลบสี่มีพิสัยทำการประมาณ สิบห้า กิโลเมตร ใช้ระบบนำวิถีอินฟราเรดขั้นสูงที่สามารถตรวจจับความร้อนของเครื่องบินข้าศึกได้แม่นยำ แม้ในสภาวะที่มีการรบกวนสัญญาณสูง พี วาย ที เอช โอ เอ็น สี่ ถูกออกแบบให้ตอบสนองรวดเร็ว และสามารถล็อกเป้าหมายจากทุกทิศทางได้ จึงเป็นขีปนาวุธที่มีชื่อเสียงในกลุ่มประเทศอาเซียน ส่วน Derby เป็นขีปนาวุธระยะกลางที่ใช้ระบบเรดาร์นำวิถีแบบ Active Radar Homing มีพิสัยยิงประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร สามารถยิงได้ทั้งในสภาวะอากาศดีและอากาศแปรปรวน ขีปนาวุธ Derby และ พี วาย ที เอช โอ เอ็น สี่ ถือเป็นคู่หูอันทรงพลังของเครื่องบินขับไล่ไทย โดยเฉพาะ เอฟ ห้า ที เอช Super Tigris ที่ผ่านการอัปเกรดระบบเรดาร์ใหม่จาก Elbit System ทำให้สามารถใช้งานขีปนาวุธรุ่นนี้ได้เต็มประสิทธิภาพราคาของ พี วาย ที เอช โอ เอ็น สี่ ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ต่อหนึ่งลูกส่วน Derby อยู่ที่ราว แปดแสน ดอลลาร์ต่อหนึ่งลูกถือว่าราคาไม่ถูกแต่ตอบโจทย์การป้องกันภัยทางอากาศของไทยได้อย่างยอดเยี่ยม นอกจากนี้กองทัพไทยยังมีแผนพัฒนาและจัดซื้อระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศเพื่อเสริมความแข็งแกร่งของระบบป้องกันภัยทางอากาศ เช่น SPYDER จากอิสราเอล ซึ่งเป็นระบบที่ใช้ขีปนาวุธไพทอนและดาร์บี้ร่วมกันได้สามารถสกัดกั้นเป้าหมายในรัศมี ยี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตร ระบบนี้ได้รับการยอมรับในหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงสิงคโปร์และอินเดียขีปนาวุธสามารถตอบสนองการยิงได้ภายในไม่กี่วินาทีหลังตรวจจับเป้าหมายด้วยเรดาร์แบบ สาม ดี เอ อี เอส เอ ระบบ หนึ่ง ชุดของ SPYDER มีราคาประมาณ ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ หรือราว หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท แต่ความสามารถในการป้องกันเมืองและฐานทัพสำคัญถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่ง ในส่วนของขีปนาวุธระยะกลางและระยะไกล ประเทศไทยยังมีการพัฒนาและศึกษาขีดความสามารถของระบบนำวิถีที่สามารถใช้งานได้ทั้งทางบกและทางเรือ กองทัพเรือไทยได้จัดซื้อขีปนาวุธต่อต้านเรือรบ ซี แปดศูนย์สอง เอ จากจีน ซึ่งมีพิสัยยิงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ใช้หัวรบหนัก หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลกรัม สามารถบินต่ำเพื่อลดโอกาสการถูกตรวจจับและเจาะเรือข้าศึกได้อย่างแม่นยำ ขีปนาวุธหนึ่งลูกมีราคาประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สี่สิบเจ็ด ล้านบาท ซึ่งถูกกว่าอาวุธตะวันตกในระดับใกล้เคียงกันถึงครึ่งหนึ่ง แต่ให้สมรรถนะที่ดีเยี่ยม ขณะเดียวกันไทยยังได้เริ่มพัฒนาโครงการขีปนาวุธภายในประเทศ โดยมีการวิจัยร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือ ดี ที ไอ เพื่อสร้างขีปนาวุธระยะสั้นและขีปนาวุธนำวิถีแบบหลายระยะทาง โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ไทยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีด้วยตนเอง ลดการพึ่งพาการนำเข้าและเพิ่มความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ในระยะยาว ปัจจุบันโครงการอยู่ในขั้นตอนการทดสอบต้นแบบ ซึ่งคาดว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้าจะเห็นขีปนาวุธที่ผลิตในประเทศไทยอย่างแท้จริง สำหรับการเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน ไทยถือว่ามีความสมดุลที่สุดในภูมิภาคอาเซียน ทั้งในด้านขีปนาวุธอากาศสู่อากาศและพื้นสู่อากาศ แม้บางประเทศจะมีระบบที่ไกลกว่าหรือใหม่กว่า แต่ประเทศไทยมีจุดเด่นที่การบูรณาการระบบต่างๆให้ทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่นการใช้ข้อมูลจากเรดาร์ภาคพื้นร่วมกับระบบติดตามของเครื่องบิน เพื่อให้สามารถสกัดกั้นเป้าหมายได้แม่นยำขึ้น สิ่งที่น่าจับตามองต่อไปคือความร่วมมือด้านเทคโนโลยีระหว่างไทยกับประเทศพันธมิตร เช่นอิสราเอลเกาหลีใต้และจีนซึ่งมีการพูดถึงการพัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธร่วมในอนาคต หากสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงไทยจะก้าวขึ้นสู่ประเทศที่มีศักยภาพด้านระบบขีปนาวุธครบวงจรภายในไม่เกิน สิบ ปี ขีปนาวุธไม่เพียงแต่เพิ่มพลังรบ แต่ยังสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนและยับยั้งภัยคุกคามจากภายนอก การลงทุนในเทคโนโลยีนี้จึงเป็นการลงทุนเพื่อความมั่นคงของชาติในระยะยาว สุดท้ายนี้ขีปนาวุธของไทยในปัจจุบันอาจยังไม่ใช่ระดับสูงสุดเมื่อเทียบกับมหาอำนาจโลก แต่ในระดับภูมิภาคไทยได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามีศักยภาพในการป้องกันประเทศและสามารถตอบโต้ภัยคุกคามได้อย่างมีประสิทธิภาพ การพัฒนาทางเทคโนโลยีที่ต่อเนื่อง รวมถึงการฝึกฝนบุคลากรและการจัดระบบยุทธศาสตร์ที่สอดคล้องกับยุคสมัย จะทำให้กองทัพไทยก้าวไปสู่ยุคใหม่ที่แข็งแกร่งและทันสมัยมากขึ้น นี่คือทั้งหมดขององค์การรีวิววันนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Air Dominance Thai Force เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารของประเทศไทยและทั่วโลก พบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับหวัดดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Air Dominance Thai Force วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกโลกของขีปนาวุธไทย อาวุธยุคใหม่ที่กำลังยกระดับศักยภาพของกองทัพไทยให้เทียบชั้นกับประเทศมหาอำนาจในภูมิภาค หลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้ลงทุนอย่างจริงจังในการปรับปรุงระบบอาวุธ โดยเฉพาะระบบขีปนาวุธที่ถือเป็นหัวใจขององค์การป้องกันประเทศในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ขีปนาวุธไม่ใช่แค่เครื่องมือทำลายล้าง แต่มันคือสัญลักษณ์ของอำนาจทางเทคโนโลยีและการยับยั้งทางยุทธศาสตร์ ประเทศที่มีระบบขีปนาวุธ